สวัสดีครับ น้องๆนะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ฮีโร่อยู่ในโซนของเขตปลอดภาษีนะครับ วันนี้ เข้ามาหางานในโซนของเขตปลอดภาษีนะครับ บริษัทตรงนี้นะครับเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วน ผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับ สถานที่นำเข้าเครื่องมือแพทย์ สถานที่เก็บรักษาเครื่องมือแพทย์นะครับ บริษัทไกเนอร์ไบโอวันไทยแลนด์จำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมได้เมื่อกี้เข้าไปถามพี่รอพอแล้วว่าขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับการรับสมัครงาน เปิดรับสมัครงาน และจำนวนหลายอัตรานะ มาดูกัน ว่า มีตำแหน่งอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมดูผ่านในเว็บเป็นตำแหน่งของพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ เยอะมากเลย นี่มาดูกันน้องๆ ตำแหน่งแรกนะครับเป็นตำแหน่ง QC Inspector นะครับพนักงานตรวจสอบคุณภาพ จะรับเป็นเพศชายหรือหญิงนะครับ อายุ 21 ปีขึ้นไปวุฒิการศึกษา ปวส หรือปตรี สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาจุล อะไรนะ จุลชีวิทยา จุลยวิทยา สาขาวิชาเคมี หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่สองจะเป็นพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ Production Operator IM นะครับ เพศชายอายุ 23 ปีขึ้นไป วุฒิม.6 ปวช หรือเทียบเท่านะครับ มีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับฝ่ายผลิตนะครับ สามารถทำงานล่วงเวลาได้ ทำงานในวันหยุดได้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถเข้ากะได้นะครับ สวัสดิการจะมีรถรับส่งพนักงาน มี อาหารกลางวัน และอาหาร OT ฟรีนะครับ มีเบี้ยขยัน มีค่ากะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมี maintenance นั่นเนี่ย maintenance นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของ บริษัทไบโอนะครับ ไบโอวันไทยแลนด์นะครับไกรเนอร์ไบโอวัน เป็นบริษัทที่สุดซอยของ เขตปลอดภาษีนะครับ อยู่ในนิคมอมตะซิตี้นะครับ ถ้าน้องๆวิ่งเข้ามาก็สามารถ search หาใน Google Map ก็ได้นะครับ ว่าเขตปลอดภาษี นิคมอมตะซิตี้นะครับ ก็จะขึ้นเขตปลอดภาษี ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมขี่มานะ่ะมันจะมี บริษัทเปิดรับเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว ฮีโร่จะทยอยนะครับ ทยอยไล่ ถ่ายไปให้ดูทีละบริษัทนะครับ บริษัทไกเนอร์วันนะครับ ไกเนอร์ไบโอวันก็จะเป็นบริษัท ผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับ สะอาดมาก เป็นบริษัท ที่ผมผ่านมาผ่านหูผ่านตามาคือเป็นบริษัทที่สะอาดมากนะครับ สะอาดจริงๆ เพื่อนๆดูนะครับพื้นผิวนะโอ้โหอย่างขาวเลย สะอาดมาก ก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆสามารถมาสมัครได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ